พี่โต๊ะนะครับพูดถึงการซื้อรถกับผมแล้วบอกให้คนที่แบบว่าดูคลิปนี้อยู่แล้วจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่จะแนะนำยังไงได้บ้างครับ
ซื้อกับเซลล์นี่ชัวร์เลยครับเหมือนหลอกเราแต่ไม่หลอกครับได้จริง
<laughs> คือพูดทุกอย่างมันดูง่ายเกินไป
ๆใช่ครับพี่
มันดูง่ายจนลูกค้ากลัวว่าจะได้รับรถจริงไหม
โอ้โหไฟแนนซ์มาแป๊บเดียวอนุมัติปั๊บเลยรับเลย
เหมือนมิจฉาชีพเลยคืออนุมัติเร็วเกินไปจนแบบลูกค้าอนุมัติจริงไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับจนลูกค้ากังวลใจเนาะก็ใช้เวลาในการออกรถเนี่ยกับผมไม่นาน
ใช่ ใช่ครับ ไม่นานครับ
ก็เราเพิ่งคุยกันเมื่อประมาณเกือบกลางเดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้จะปีใหม่แล้วเราก็ได้รถทันก่อนปีใหม่ด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อำนาจครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็เอารถนะครับ isuzu Cab 4นะครับผมเป็นกระบะ isuzu D-Max นะครับ4ประตูนะครับผมมาส่งให้กับพี่อำนาจนะครับลูกค้าของเราเนาะก็จะสอบถามนะครับสัมภาษณ์ลูกค้าคร่าวๆนิดนึงนะครับก็พี่อำนาจเจอผมจากที่ไหนครับ
ไลน์ครับ
เจอจากใน Facebook เนาะพี่ก็
บุ๊กแล้วก็ทักกัน
add ไลน์มานะครับจากข้อมูลติดต่อในเพจ
ครับผม ครับ
นะครับผมแล้วก็ทราบมาว่าก่อนหน้านี้พี่อำนาจเคยมีการจองรถไว้แล้วกับที่หนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นรถยี่ห้อเดียวกัน
ถูกครับ
นะครับผมแล้วก็ทีนี้เรื่องของขั้นตอนของไฟแนนซ์ติดปัญหา
ใช่ครับ
มันติดปัญหายังไงครับพี่
ก็คือเราไม่ได้รับรถมา
ก็คือไฟแนนซ์ไม่อนุมัติ
ใช่ครับ
เหตุผลในการไม่อนุมัติติดเรื่องอะไรครับพี่
ก็คือ
เขาบอกว่าพี่ติดแท็กซิ่ง
ใช่ครับติดแท็กซิ่ง
โอเคก็คือลูกค้าเนี่ยติดแท็กซิ่งก็เลยไม่ได้รับการอนุมัติเนาะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็ทักหาผมในไลน์แล้วก็พี่ก็บอกข้อมูลผม
ครับ
ก็คือลูกค้าให้ความร่วมมือมากนะครับลูกค้าแจ้งข้อมูลทั้งหมดเลยเนาะก็ลูกค้ามีแท็กซิ่งแล้วก็ลูกค้าอาชีพที่ลูกค้าทำเนี่ยลูกค้ารับเงินเดือนเป็นเงินสด
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีประกันสังคมถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ ครับ
พอได้รับทราบข้อมูลลูกค้าเนี่ยทางผมก็ขอไปปรึกษาไฟแนนซ์ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลให้ทราบว่ามันต้องทำยังไงเนาะมีการแนะนำในเรื่องของการเตรียมเอกสาร
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
นะครับแล้วก็เอกสารที่ผมให้เตรียมยุ่งยากไหมพี่
ไม่ยากเลยครับ
ก็คือพี่มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็แค่แก้ไขนิดหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ทำตามที่เราแนะนำเนาะแล้วหลังจากนั้นผมก็ส่งไฟแนนซ์มาเซ็นที่
ครับ ใช่ครับ
ทำงานพี่เลย
ใช่ถูกครับ
ลูกค้าไม่ต้องเดินทางไป
ถูกครับ
โอเคแล้วหลังจากไฟแนนซ์เซ็นใช้เวลานานแค่ไหนถึงทราบผลครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยครับ
โอเคประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็ทราบผลแล้วว่าอนุมัติเนาะ
โทรมาแจ้งเลยครับ
โอเคติดแท็กซิ่ง1แท็กซิ่งเนาะแล้วก็ลูกค้ารับเงินเดือนเป็นเงินสด
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีประกันสังคม
ครับ
ออกรถป้ายแดงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เราเอารถมาส่งแล้วเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ออกได้แน่นอนนะครับก็คือลูกค้าถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามนะครับคิดว่าตัวเองจะออกได้หรือออกไม่ได้นะครับทักมาได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าผมอยากจะให้ พี่โต๊ะนะครับพูดถึงการซื้อรถกับผมนะครับแล้วบอกให้คนที่แบบว่าดูคลิปนี้อยู่แล้วจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย พี่จะแนะนำยังไงได้บ้างครับ
ซื้อกับเซลล์นี่ชัวร์เลยครับเหมือนหลอกเราแต่ไม่หลอกครับได้จริงๆ
<laughs> คือพูดทุกอย่างมันดูง่ายเกินไป
พูดเหมือน ใช่ครับพี่
มันดูง่ายจนลูกค้ากลัวว่าจะได้รับรถจริงไหม
โอ้โหไฟแนนซ์มาแป๊บเดียวอนุมัติปั๊บเลย
เหมือนมิจฉาชีพเลยคืออนุมัติเร็วเกินไปจนแบบลูกค้าอนุมัติจริงไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ยอมรับเลย ใช่ ใช่ครับ
จนลูกค้ากังวลใจเนาะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เข้าไปเบิกรถ
ครับ
ถ่ายรูปรถจริงๆส่งให้
ถูกครับ
อันนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะได้รถไหมถูกไหม
ถูกครับ
ก็ยังไม่รู้จนสุดท้ายตอนนี้รถมาจอดอยู่ที่บ้านแล้วนะ
ครับ
อันนี้คือได้รถจริงแน่นอนนะครับก็เรามาส่งมอบรถให้จริงๆ
ครับ อันนี้ชัวร์ครับ
ก็ ถ้ามีให้เป็นคะแนนได้เต็ม10พี่ให้เท่าไหร่ครับ
ให้10เลยพี่
โอเคพี่ขอบพระคุณนะครับก็ขอบพระคุณพี่โตมากๆนะครับที่ไว้วางใจคือปัจจุบันนี้นะครับในโลกออนไลน์เนาะมันก็มีทั้งคนทำมาหากินจริงๆแล้วก็มิจฉาชีพ
ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
มันขนานกันไป
ถูกครับ
ผมเองเป็นคนทำมาหากินจริงๆเพราะฉะนั้นก็พยายามจะทำให้มันชัดเจนมากที่สุดเนาะ
ครับ
ส่งทุกอย่างให้ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็วันนี้ดีใจกับพี่ด้วยที่ได้รถป้ายแดงแล้วเนาะ
ดีครับพี่ ครับ
แล้วก็ขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทอง
ครับ
นำพาแต่ความสุขความเจริญมาให้
ครับ
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับเฮงๆปังๆนะครับพี่
ครับผมครับ ครับ
ก็ใช้เวลาในการออกรถเนี่ยกับผมไม่นาน
ไม่นานครับ
ก็เราเพิ่งคุยกันเมื่อประมาณเกือบกลางเดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้จะปีใหม่แล้วเราก็ได้รถทันก่อนปีใหม่ด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่โตครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับ ที่รับชมคลิปของเซลล์ตัวเล็กๆฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดถูกใจคลิป กดติดตามช่องของเซลล์ตัวเล็กๆนะครับ ไว้จะทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณจากใจเซลล์ตัวเล็กๆครับ